สำหรับวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถกระบะระดับตำนานรุ่นใหม่ล่าสุดกับ Toyota Hilux 2025 ที่กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดทั้งภายนอก ภายในและเทคโนโลยีเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น Toyota Hilux รุ่นปี 2025 นี้ยังคงความแข็งแกร่งและทนทานในแบบฉบับของรถกระบะที่ไว้ใจได้ในทุกเส้นทาง พร้อมกับดีไซน์ที่ดูดุดันและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ 3D โครเมียมเข้มผสานกับกันชนขนาดใหญ่ที่เน้นความบึกบึน ไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light ถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตมากขึ้นเสริมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วที่ดูลงตัวกับตัวถังของ Hilux 2025 มีให้เลือกหลากหลายทั้งแบบตอนเดียว Smart Cab และ Double Cab โดยมีสีใหม่เพิ่มเข้ามาเพื่อความหลากหลายในการเลือกใช้ ด้านท้ายกระบะถูกปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูเรียบหรูและใช้งานได้สะดวกมากขึ้น ไฟท้ายเลดแบบใหม่ถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและโดดเด่นบนท้องถนนภายในห้องโดยสารของ Hilux 2025 ได้รับการพัฒนาเพื่อความสะดวกสบายยิ่งขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูง ปรับระดับได้หลายทิศทางหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเสียงคุณภาพจาก JBL ที่ให้ประสบการณ์เสียงที่ยอดเยี่ยม ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา ควบคุมได้ง่ายด้วยปุ่มดิจิทัลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมแป้นควบคุมระบบต่างๆ ในส่วนของขุมพลัง Toyota Hilux 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 500 นิวตันเมตรทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับ 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อที่มาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายเพิ่มความมั่นใจในการลุยเส้นทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลแม้ในถนนขรุขระ มีระบบควบคุมการทรงตัว VSC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ระบบเบรก ABS และ EBD พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยเทคโนโลยีที่น่าสนใจใน Hilux 2025 ยังรวมถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง รวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Toyota Hilux รุ่นใหม่นี้ยังออกแบบมาให้รองรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ได้ดีเยี่ยม มีพื้นที่บรรทุกของด้านหลังกว้างขวาง รับน้ำหนักได้มากพร้อมด้วยระบบรองรับที่ออกแบบให้แข็งแกร่งเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างขนส่งหรือการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันสรุปแล้ว Toyota Hilux 2025 เป็นรถกระบะที่รวมความแข็งแรงความหรูหราและเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว เหมาะกับทั้งการใช้งานทั่วไปการเดินทางระยะไกลหรือแม้แต่การลุยเส้นทางสมบุกสมบัน ตัวรถมีความสมบูรณ์ทั้งในด้านประสิทธิภาพ ความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานได้จริงทุกสภาพถนน ตอบโจทย์ทุกความต้องการ Toyota Hilux 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Luxury Car TV ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่รถหรูและรถในฝันอีกมากมายขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า